หล่อได้พ่อจริงๆค่ะหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์เรียกได้ว่าหากใครติดตามเรื่องราวของหนุ่มคนนี้เนี่ยจะทราบได้เลยนะคะว่าเป็นพระเอกเบอร์หนึ่งของวิกหมอชิตเลยก็ว่าได้สำหรับพระเอกหนุ่มมากความสามารถหนุ่มเวียร์ ศุกลวัฒน์แฟนหนุ่มของนางเอกสาวชื่อดังเบลล่ารานีนั่นเองค่ะโดยเจ้าตัวนั้นอยู่ในสังกัดช่อง เจ็ด เอช ดี ใครติดตามทั้งคู่จะต้องอิจฉาเลยค่ะเพราะว่าทางด้านหนุ่มเวียร์และแฟนสาวเนี่ยมักจะอวดโมเมนต์ความสวยและความหล่อความหวานให้ได้ชมกันเรื่อยๆวันนี้เราจะพาทุกท่านนั้นมาชมเรื่องราวของหนุ่มเวียร์ไปพร้อมๆกันเลยค่ะบอกได้เลยนะคะว่าก่อนที่จะมาเป็นหนุ่มหล่อในวันนี้เนี่ยไอดอลหรือว่าคนที่หล่อมาแต่ดั้งแต่เดิมก็คงจะเป็นคุณพ่อวีระคณารสคุณพ่อบังเกิดเกล้าของพระเอกหนุ่มผิวเข้มเวียร์ ศุกลวัฒน์คณารสนั่นเองละค่ะโดยงานนี้ก็ได้มีการเผยภาพผ่านทางอินสตาแกรมของหนุ่มเวียร์เป็นการโพสต์ภาพของคุณพ่อขณะที่นั่งรับประทานอาหารอย่างเรียบง่ายพร้อมระบุข้อความว่า my dad my papa ซึ่งเห็นภาพนี้เชื่อเลยนะคะว่าหลายคนไม่แปลกใจค่ะว่าทำไมหนุ่มเวียร์ถึงเป็นพระเอกลุคติดดินมาจากใครนอกจากคุณพ่อจะมีดีกรีเป็นถึงคุณพ่อพระเอกเบอร์ต้นๆของช่องเจ็ดแล้วท่านยังเป็นเจ้าของสวนกวางที่อยู่ในตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นในทำเลที่งดงามติดสนามบินขอนแก่นมีต้นตาลถึงเก้าต้นเป็นแลนด์มาร์คเลยล่ะค่ะโอ้โหเรียกได้ว่าหล่อ perfect ดีเยี่ยมมากเลยล่ะค่ะ